จะให้
มาหื้อกันแน่เนี่ย น่ารัก
เอา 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 เอา
อุ้ย ทำหน้าดุ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ก
ไปเรื่อยๆ
ตอก ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
เนี่ย แยะ แยะ แยะ
แต่
เนี่ยไป เนี่ย ติ๊กตอก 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 แยะ
ติ๊ก
ตอก
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ถอยหน่อย ถอยหน่อย
ตอก
ถอยดูไกลๆ
ติ๊กๆ
จะได้เห็นน้องไกล
ตอก ติ๊กตอก ติ๊ก
ว่า
ยังไม่ได้จ่ายยังเลย เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อน
ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
<laughs> เก่งเก่ง
เก่งเก่ง
อ่ะ เหยียดกระเดี้ย เหยียดกระเดี้ย เหยียดกระเดี้ยนะ
ลงมาข้างล่างค่ะ
ไม่ต่อแล้ว
ตอก
เอาละ
ติ๊ก
กดสต็อป
ตอก ติ๊ก
เอา นึกว่าถ่ายมาตั้งนาน นึกว่ากดถ่ายแล้วยังไม่ได้ถ่าย
โอ้โห
มา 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 อ้ำ อ้ำ อ้ำ
แดงมันเป็นชิ้น เอามา ข้าวเหนียว
มันอีกเป็นเรื่องหายาก
เอ๊ะ อะไร เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม อะไร
ให้มันอีกเป็นกรุ๊ปเลือดที่แบบ เยี่ยมเยี่ยม แค่สามคนในโลกอะ เกิดมาเลือดแค่สามอันอะ บนโลกเนี่ย
อ้ำ เอ๊ะ อะไร เก่งเก่ง เยี่ยมเยี่ยม เย้
เลือดหายากอะ
เย้
ตำนานเลยนะเว้ย
น่ารัก